อุ้ย
อุ้ย นั่น
ตัวนี้น่ารัก
ทำไมวันนี้
วันนี้
เราต้องมาอยู่ในชุดแบบนี้ เพราะว่าวันนี้เรามาในธีมของ Zsiga Series Twin นะครับ Twin
อ่ะ we can't exist alone บางทีเราลองไม่คิดอะไรเลยไหมก็แค่หยิบ
เธอต้องเชื่อมั่นฮ่าฮ่า
จูจ้ว
รู้ยังซอฟปอมมี LINE Shop แล้วนะ ซอฟยกทัพสินค้า Official ทั้งหมดมาไว้ที่นี่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดอะไรก็ไม่รู้ Limited Edition เสื้อยืดและผ้าห่มซอฟต์พาวเวอร์ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี พร้อมเหล่าพวงกุญแจแก๊งบ้านซอฟปอม และสติกเกอร์ มีทั้งแบบจุ่มและแบบแผ่นให้ชาวจุ๊บจวบได้ช็อปกัน สแกน คิว อาร์ นี้เลย
เก่งไอ้เนี่ยนะ
เก่งมากเลย
เฮ้ยมือนี้งอกไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่มีไม่ได้ไม่ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เธอเวลาเธอสวัสดีต้องต้องก้มไปด้วยดิมันถึงจะได้สวัสดี
เราก้มหัวแล้วไง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ อย่างนี้ลงไปด้วยนะ
อย่างนี้ ไม่ได้ขนาดนั้นเราหมายถึงแบบ เอ้ยเรามือพวกนี้มันมันต้อง
เดี๋ยวเธอดูเอฟเฟกต์ของมันแล้วกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไง
นี่คือทำพยายามทำให้เหมือนเป็นคนเดียวกันพูดอยู่
ใช่ ทำไมวันนี้
วันนี้
เราต้องมาอยู่ในชุดแบบนี้คะ
อ่า สงสัยกันใช่ไหมคะ
สงสัยกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้สงสัยเห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้วจบ
อ้าว ช่วยสงสัยให้มันเป็นวิทยาทานให้เราหน่อยได้ไหมแบบเราจะได้ไปต่อได้
สงสัยครับ
เฮ้ย มีคนสงสัยด้วยซอฟทำยังไงดี เพราะว่าวันนี้เรามาในธีมของ แฟมือนี้ไม่ได้ <laughs> พูดพร้อมกันว่า
ไม่ใช่ ได้ยินว่าแฟนเราต้องไม่ให้ทีมแฟน
แฝด ซอฟเรารู้ว่าเราคลั่งรักกันมาก แต่ก็ไม่ต้องพูดทุกคลิปก็ได้
เราไม่ได้พูดนั่นฟังเป็นแฟนแล้วมันไม่ใช่แฟน อันนี้มันเป็นแฝด
เอาไปเฉลยเขาแล้วเลยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยววันนี้วันนี้จะมาแกะ art toy
คิดถึงเลยมาแกะ art toy ใช่หยิบมาหยิบมาแกนเย่นี่ไง
หยิบเลย
นี่น้องซิกมานะคะซิก
ซิก้า
ซิกมา
ซิ
ซิกา
ใช่ Zsiga Series Twin นะครับ Twin
อ่ะแล้วจะปล่อยไม่บอกจะชี้ก็บอกหน่อยนะ
<laughs>
แล้วยิ่งอยู่มือที่แบบอีกข้างหนึ่งใช้ไม่ได้ด้วยเนี่ย
นี่ไงอีกข้างหนึ่งใช้ได้อยู่นี่ไงจะซ้ายไปทางไหน
เออ
นี่เห็นไหมจะขวาไปทางไหน
อ่ะ ทางนี้
จะขึ้น
หมายความว่าหนึ่งกล่องอ่ะจะมีสองตัวเนอะคอลเลกชันนี้มีสะสมทั้งหมดเก้าแบบคือมันน่ารักมากเลยตอนเราไปสาขาเซ็นทรัลเวิลด์คือหมดเกลี้ยงเลย
เฮ้ยได้
แค่เราแค่ unbox แบบยกบล็อกมาแกะเฉยๆแล้วก็กลัวมันจะไม่หนุกไหนๆเขาก็เป็นธีมแฝดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ก็เลยอยากจะแบบคงความแฝดตามคอลเลกชันบ้างมันจะได้ดูแบบมีอะไรขออนุญาตใช้สองมือดีกว่าเพราะมันเป็นของมีคมนะคะทุกคน เปิดกันดีกว่า
เปิดยังไง
ตั้ม
จึ๊บหักจึ๊บ
อุ้ยกล่องสวยมา ก
ใช่เป็นเหมือนงานดินสอสี
เจนเจนโอ้โหคือ
ตอนนี้เราเล่นเกม co-op อยู่นะ
ใช่เราเล่นเกม co-op อยู่
เหมือนเล่น It Takes Two เลย
เราว่ามันทายยากนะว่าจะได้ตัวอะไรเพราะว่าน้ำหนักตัวน่าจะใกล้กันหมดเพราะว่าทุกตัวก็เป็นแฝดกันแต่แกะกันไม่ได้เลยนะเราต้องใช้ บัตรตัด art toy ตัด art toy ของพวกเราเองนะคะลาย limited ค่ะมีแค่ในงาน fan meet ซึ่งไม่มีแล้วนะ มีแค่หกสิบใบบนโลก
ไม่ขาย
แต่ว่ากำลังจะมีคอใหม่ที่เปิดให้ทุกคนจับจองเป็นเจ้าของพกไว้แกะตูด art toy ได้นะคะ ใครสนใจบอกสนใจ นี่
พิมพ์ว่า
สนใจใช่
โสนใจ
สนใจ คือบัตรเนี้ยมันจะเพิ่มกำลังใจในการแกะนึกออกปะเวลาเราซื้ออะเราก็อยากจะได้ตัวอยากได้ตัว secret เราก็ใช้ด้าน secret เนี่ยแหละแกะตูดกล่อง ตัวที่อยากได้ตัวอะไรก็ได้ที่อยากได้ในกล่องหรือไม่แน่จริง
อืม
ๆ แล้วว่าอยากได้ตัวหน้ากล่องเลยก็หันมาอีกด้านหนึ่งใช้ด้านนี้นะคะสปอตไลท์ในการเปิดกล่อง หรือถ้าแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าขอแค่ไม่ซ้ำก็พอนะก็ใช้ด้านวาไรตี้แบบนี้นะคะ ในการเปิดกล่อง เออ เป็นกิมมิคมูมูเล็กๆให้มันแบบกระชุ่มกระชวยจิตใจ ที่สำคัญคือมันน่ารักในการพกพาจะได้ไม่ต้องไปรบกวนบัตรอื่นๆในกระเป๋าเรามะเธอจุ่มเลยเอาไหนดีอะ
จุ่มเลยเหรอ อันกลางเลยแล้วกัน
อ่ากลางกล่องเลย
กลางครับ
อันที่หนึ่ง
กล่องนี้
เธออยากได้ตัวไหนก่อน
ขอดูก่อนนะ เราอยากได้คนที่สถานการณ์เหมือนเราตอนนี้มากที่สุด Hug Anxiety
เหมือนด้วยเสื้อที่ใส่ใช่ไหม
ใช่
Hug Anxiety คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่อยากได้นะนี่วิธีใช้การ์ดนะคะ
ครับ
ซูบเข้าไปทางทิศทางที่ถูกต้องในการเปิด
เออ โอ้โห
โอ้ อือ
อือหือ
หืมเอ้ย
นี่คือมิติใหม่ของการจุ่ม
มีสองหัว
เงี้ยล่ะ มีพลาสติกหุ้มปะ
เออ มีพลาสติกหุ้มหัวอยู่ เฮ้ย หรือว่าเป็นน้อง เชอรี่ ลองเลย
เอามา
มาชาร์ปฉีกนะ
ไม่ใช่เรื่องยาก
หนึ่งสองสามเดี๋ยว เออ
โอเค ไม่ใช่เรื่องยาก
เจนเจนเจนเอ๊ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทั้งเชอร์รี่ ไม่ใช่ทั้ง
หน้ากล่อง
ไม่ใช่ทั้ง Hug Anxiety ด้วยเชนเชน
โอ้ย อุ้ยโอ้แต่หน้าเขาดูเศร้าๆหน่อยแต่มันน่ารักมากเลยเป็นแฝดกันโอ้ยชาร์ปลองสัมผัสการ์ด
อุ้ย โห texture แบบหลากหลายมากเลยอะ
Unlike Scarlet we can't exist alone เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ but have intertwined connection แต่เรามีแฝดที่ connect โลกภายในอยู่ with the world outside in one way or another ทางใดทางหนึ่งในโลกใบนี้คือเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอะค่ะ จริงๆแล้วเราอะมีแฝดที่เราอาจจะมองไม่เห็นที่เชื่อมโยงกับเราอยู่ประมาณนี้
Deep Meaning เหรอ
มาเว deep meaning แน่เลยอะ
อุ้ยแต่ชอบชอบกิมมิกนี้กิมมิกตาที่ลึกลงไป
เนอะเวลาขยับไปทางไหนเหมือนตามันขยับตามเลยอะ
เออแบบมองตามนิดหน่อย
นี่
มีความหมายดีนะ
อืมจริงแต่ก็ดูเศร้าจัง
ใช่ element มันดูเศร้าๆหน่อย
โอเคตัวที่หนึ่งผ่านไป
ขอบคุณค่ะ
อ่าผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งกล่อง
ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งกล่อง
กล่องต่อมาค่ะ
กล่องต่อมาครับ
ขอเป็นกล่องหน้ากลางสุดนิดนึง
อ่า ใช่
หน้าตาชาร์ปตัดบ้างดีกว่า
ตาชาร์ปตัดนะครับ เราอยากได้เป็นตัวไหน
อ่ะหน้ากล่องหน้ากล่อง
หน้ากล่องสปอตไลท์นะ ใช้ด้านสปอตไลท์นะครับ เฮ้ย ตัดง่ายเลย เออ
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 โหตอบยากมากแต่เขายืนนะทายยากมากเลยตัวเขาดูเหลี่ยมๆเบนๆตรงกลางเนาะแกะเลยแล้วกันมา หนึ่งสองสาม อ่า
เออเป็น
เชนเชน
สีเหลืองๆเหรอ อุ้ย
วิ antagonism
ชึบ
เออ
antagonism
แปลว่าตัวร้ายเหรอ
เพราะว่าตัวหลักแปลว่า protagonism
Don't mess with me อย่ามายุ่งกับฉัน
อืม
อืมหน้าตาดูหาเรื่องกันเองมากตอนนี้
เยี่ยมชอบนะ
โอ้แต่ว่าก็ไม่เคยเห็น art toy ที่ไหนเขาแบบมีรุ่นฝาแฝดแบบนี้เนาะเคยมีไหมในความทรงจำอะไม่มีถ้าเคยมีแล้วเราไม่รู้ก็คอมเมนต์แชร์กันได้เนาะ
มันจะมีแค่มาบางตัวแค่นั้นเอง
อ่าใช่แบบดีมูในจักรราศีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีมาแต่เอาแบบเป็นคอลเลกชันแฝดทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
เออใช่ใช่ อืม ตาต่อไปตาพี่ชาร์ปขอกล่องมุมเลย มุมไกลเลยเนี่ย ทายากซะด้วยเนี่ยไม่เป็นไรเขาจะหยิบเอง
เราช่วยไหม โอเคค่ะโอ้ยอะไรอะกล่องขาดอะเขาหยิบให้นะ
อ๋อ
อ่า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 ของพี่ชาร์ปอ่ะ
ของพี่ชาร์ปอ่ะ กล่องนี้ครับ อยากได้หน้ากล่อง อยากเห็นว่าหน้ากล่องเป็นยังไง เพราะว่าแบบ
ใช่หน้ากล่องมันดูเท่อะ
มี spoil ด้านข้าง
เพราะว่าหน้ากล่องเป็นตัวเดียวที่ตูไม่ติดกันเนาะ
ใช่ อยากอยากรู้เลยว่ากิมมิคที่เขาทำอ่ะเป็นยังไง
นิดนึง เฮ้ยหรือว่าตัวหน้ากล่องถ้ามี space ต้องแน่นที่สุดหรือเปล่า แน่นที่สุดเป็นไปได้ไหม อ้าว สรุปว่าไม่มีเสียง
ทุกอันคือตัวหน้ากล่อง
มันมีตัวที่จ้อยขนาด ฮะหรือเราแกะอันนี้ก่อนเลยไหม
เหรอ
สงสัยอะมันดูแปลกไปจากเพื่อนไง
อ่าอ่ามามา
หรือคือตัวหายากตัวหายากเลยแล้วกัน
อ่า
Secret
เชิญค่ะ
จึมจึม
หรือเราคิดไปเองว่าสอบ ใช่
แต่ตัวบางแบนมากเลยอะ
เธอตัวบางแบนคือ secret หรือเปล่า
โอ้ secret บางแบนนอนกันละลายใช่ปะ
ใช่ ใช่
เธออย่าทำให้ดีใจเล่นเราว่าไม่แน่เอ้ยตัวหนึ่งบางแบนเธอตัวหนึ่งบางแบนอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ดูเสื้อที่เขาใส่ดิบางแบน แต่จะมีตัว secret เนี่ยที่ตัวล่างมันไม่กลมบล็อกมันจะเหมือนละลายละลายนิดนึงดูจากเงา
ตัวครึ่งหนึ่งอะเหลือครึ่งเดียว
เต็มหัวหรือครึ่งหัว ขอคันจมูกกัน
อันนี้หัวที่หนึ่ง เฮ้ย
อะไร
มันครึ่งหัว
จริงปะเนี่ยนี่หนึ่งหัวมันก็เต็มหัวเหมือนกัน
ไม่เต็ม
เต็ม
มันมันมีความย่อลงกว่า
ทุกคนต้องบอกก่อนนะว่าการที่เราคลำได้แค่มือตัวเองมือข้างเดียวอะความเห็นเราจะแตกต่างกันได้ง่ายมากเพราะว่าปกติแล้วมันเราสัมผัสได้ด้วยแบบนึกออกไหมสามร้อยหกสิบองศา
มือข้างนี้ไม่มี
นะ ข้างนี้
ข้างไหน
โอ้โห
โอ้โห
แล้วไหนมือข้างนั้นน่ะได้ไง
เพลงเพลงขึ้นเลยนะ เพลงขึ้นเลยนะ
ก็มันชอบชอบไปหมดชอบทุกๆอย่าง
เราเดาว่าเป็นสองคนนี้ แต่ใจก็อยากได้ secret นะ
เธอต้องเชื่อมั่น
อ่ะมามามา หนึ่งสองสามฮึบเธอเผลอแอบดูก่อนนะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
ไม่ ไม่เห็น ไม่เห็น
หนึ่งสองสามฮึบ เฮ้ยนี่ไง เจนเจนอุ้ยเท
อุ้ยขาวดำสวยจัง
่ เท่มาก
แพนด้าเพนกวิน
เฮ้ยเพนกวินแพนด้า
เฮ้ย
น่ารักนี่
มีหาง
ห่างแพนด้า
ลองทำท่าเหมือนเขาไหม
เฮ้ยมีตัวหลุมมากๆแล้ว
เธอกำลังโดนซองหลอก
เรามาหา secret ไหม
ฉันต้องคิด
อันไหนดีนะเมื่อยอ่ะแขนข้างอยู่เมื่อยเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ
เมื่อยไหม
เมื่อยสิ
ฮะ เอ้า
ทุกกล่องคือหน้ากล่อง
เขาเลือกตัวนี้เป็นตัวหน้ากล่อง
หน้ากล่องนะ
หน้ากล่อง
สปอตไลท์ เออตัวหน้ากล่อง
หน้ากล่อง
หน่องก้า
น้องก้า
หน่องก้า
ก็คือออสการ์
เฮ้ยตัวอวบอ้วนนะเนี่ย
ผมอ้วนเหรอ
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มีอะไรเป็นบ่วงพันธนาการเขาไว้ด้วย
ฮะ anxiety หรอ
หนึ่งสองสาม Hug Anxiety
ฮะ anxiety อ่ะเธอแกมา เลย
ดุย
อุ้ยน่ารัก
สีผมสวยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แอบเป็นแบบดูไม่ anxiety มันแอบดูน่ารักถ้าเราไม่บอกชื่อว่ามันคือกอดความเครียดความกังวลนะ
เออ
แล้วว่าแอบดูแบบฮัลโหล บี หนึ่ง บี สอง เนี่ย
กำลังคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง
เหมือนเราตอนเนี้ย
เออจริงดูเป็นสองคนที่ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะเพราะว่าบางตัวเนี่ยจะเป็นสองคนที่เหมือนคนละขั้ว
ครับ
อันนี้จะเป็นสองคนที่ดู double น่ะน่ารักนี่
น่ารักจัง
อ่ะชอบเลือกเลย
อีกห้ากล่องยังไม่ได้หน้ากล่องเลยซอฟ
มันอยู่ในนี้แหละสักกล่องเชื่อเรา
แล้ว secret อ่ะ
มันอาจจะอยู่ในนี้แหละเชื่อเราบางทีเราลองไม่คิดอะไรเลยไหมก็แค่หยิบ
อ่ะซอฟเปิด
เราก็แค่เปิดหน้ากล่องทุกคน
secret เลย
secret นะ
เฮ้ยด้านนี้แบน
เอ๊ะมีตัวไหนใส่หมวกปะ
มีหมวกด้วยเหรอ
เชอรี่
เชอรี่เหรอ
เชอรี่ใส่หมวกเนี่ยมันดูมีปีกหมวก
เหมือนเป็นกะลาเขาใส่กะลาอยู่
กะลากับเชอรี่นี่ culture มันต่างกันมาก
เออ
เออ หนึ่งสองสามเจนเจนอุ้ยเชอรี่
เออ ดุยอ๋อเป็นคู่หูเบสบอล
น่ารั
เฮ้ยชอบอันเนี้ย
กอุ้ยน่ารักจริง
สวยนะ
โอ้โหเบสบอล
เชอรี่ contest เป็นแฝดที่ทะเลาะกันวะแข่งขันกัน
มันแปลอย่างนั้นได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เขาต้องบอกว่าจริงๆน้องอะที่บ้านทำสวนเชอรี่แล้วมันประกวดพันธุ์กันว่าผลผลิตต่อปีเป็นไงบ้าง
แข่งปลูกเชอรี่
ใช่เจนเจ
มีอยู่ข้างเดียวมือ
เพราะถ้าเวลาวางข้างๆกันหรือว่าใส่กรอบรูปดีเราว่าสวยนะ
จริง
แต่ภาพมันโทนหม่นนิดนึงอะ
ก็อยู่ที่คนชอบ
อยู่ที่คนชอบ
นะครับ mood เขาคล้ายๆฮิโรโนะไหม
คล้ายฮิโรโนะแต่เหมือนเพิ่มความแบบขี้เล่นกวนๆแบบคูโบรวมกันนะกลายเป็น Zsiga
อ่า
ซิก้าถูกละโอเคตอนแรกเป็นซิกมาอะไรอะ ระบบการฉายภาพยนตร์เหรอ
<laughs> อันนั้นเอนิกมา
อ๋อ และอันที่มันสามเหลี่ยมอร่อยอร่อย
เทาบอลโลนเทาบอลโลน พิซซ่าอ๋อวันก่อนเพิ่งกินไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เอาเธอเหลืออีกสี่กล่องแต่อันเนี้ยมันมีแบบ texture ข้างบนที่มันแบบแต่อันอื่นไม่มีเลยเฮ้ยมันมีเทค
เฮ้ย หรือว่าโรงงานเขาทำตำหนิมาให้
โอ้หรือนี่คือตำหนิ หรือจริงๆแล้วมันคือตำหนิหมายถึงตำหนิจริงๆไม่มีอะไรไม่แค่หลุด
พวกเองอะคิดไปเอง
เราอยากรู้ว่าว่าไอ้ คิว อาร์ code ข้างๆมันสแกนแล้วได้อะไรอะ อะไรอะมันมีตัวเลขวะ
<laughs> เอ๊ะตัวเลขตัวเลขตัวเลข
เหมือนเราต้องกรอกตัวเลขเพิ่มเติมอีกสี่ตัว
เนี่ยตัวเลขเต็มเลย
ตัวเลขเต็มเลยเออเต็มจริงแกะเลยแกะเลยสปอตไลท์หน้ากล่องโอ้เราอยากรู้ว่ากรอกไปแล้วได้อะไรไม่แน่นะบางทีตัวที่เราไม่คาดหวังมันจะมาในจังหวะที่เราไม่คาดหวังอะ
เชเด
ว้าว
ว้า อะไรไม่รู้แต่สวยจัง
ว้า วเท่จัง
ว้าว
ว้า
no comment เหรอแต่ว่าชื่อน้องจริงๆคืออะไร
ว United Strike
โอ้ยเท่นะเนี่ย
ไม่เห็นจะมีตัวเลขเลยอ่ะ
เราหาตัวเลขเหล่านั้นไม่เจอเหมือนกันเลย
โอ้เธอจับ
อ๋อ
นี่ไง เจนเจนได้แล
เจน้
วเป็นของแท้ที่ถูกต้อง
ใช่ไหมของแท้เขาแปลว่าของแท้
อุ้ยแล้วเขาบอกเลยว่านี่คือของแท้และก็โดนเปิดครั้งแรกคือวันที่วันที่ถ่ายอยู่แล้วก็เวลาที่เราถ่ายอยู่
ว้า
ว้าว
ว
ว้าว
ว้าว that's amazing good
เพิ่งรู้เลยว่าทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ
เจ๋งมากครับ
จริงมาครับเอากล่องไหนคะเราจะไม่มีสิทธิ์ได้ secret จริงหรอ
โอ้ยอยากได้ secret
คาดหวังทุกอัน
นี่
นะมา secret ทุกอันเราต้องมีความหวังเราต้องหวังอย่างมากแล้วเราจะหวังซ้ำๆย้ำๆจนกว่าเราจะได้
เออจนกว่าจะคนจำได้
จัดมา secret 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 secret
Secret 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 เอีย โบ
บะ
บะ
เบะตัวนี้เป็นไงคะ
แบะ
น้ำหนักก็ใกล้ๆกันหมดถ้าไปจมหน้าร้านนั้นเราแนะนำนะปล่อยใจจมเลย
หยิบหยิบมาเถอะ
ใช่มันแทบไม่ต่างกันมากเลยอะ
ใช่
เจนเจน
ว้าว
วิน่ารักตัวนี้น่ารัก
นั่นเนี่ย Timid Probe
ทีเม็ดครบแต่ให้ feeling เหมือนนี่เลยน้องแฝดในหนังสยองขวัญอะ
The Shining อะนะ
ใช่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 การสอบสวนขี้อายนี่แปลแบบ Google Translate ขี้อายจริงเขาเอาเป็นนิ้วจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยเห็นปะ แล้วมันเหลือสองกล่องหน้ากล่องยังไม่ออกเลยอะ
เราแกะพร้อมกันไหม
How
<laughs>
หรือว่าเราก็หั่นหั่นคือเมือบออกมาพร้อมกัน
อ่าหั่นหั่นเมือบเมือบเราเอาตูดมาชนกันอย่างนี้ประสานพลัง
อืม ประสานพลัง
ฮ่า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 
แล้วการ์ดก็หายไปเลย
ฮ่า เฮ้ยการ์ดหายไปเลย
หายตัวมองไม่เห็นหรอก
เออเออ
เออเออเป็นไง
เออ ประสานพลัง
ปรบมือ นี่คือจังหวะปล่อยจอยแล้วมาดูกันว่าระหว่างซอฟกับชาร์ปใครจะได้ตัวหน้ากล่องปรากฏ
ไม่มีตัวหน้ากล่อง
ฉันได้หน้ากล่องแต่เขาได้ secret
เออ
เธอคิดว่าเธอได้หน้ากล่องไหม
เอ๊ะเราได้แง่งๆอะไรมาด้วยล่ะ ซอฟหน้ากล่องเหรอ หัวมันบกด้วยล่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 
ตอนนี้เหลือตัวไหนที่ยังไม่ออกมานะ
เหลือหน้ากล่อง
กับไอ้น้องสวนกุหลาบชมพูฟ้า
ชมพูฟ้าใช่
โอเค ใช่ไหม
แบนอย่างไม่น่าเชื่อและไม่น่าให้อภัยถ้ามันไม่ใช่คือถ้าไม่ใช่ปล่อยถังขยะแล้วนะ <laughs> ใช่มันแบนอ่ะเปิดของเราก่อนแล้วกัน ซอฟเฮ้ยเพิ่งห่อเหี่ยวเมื่อกี้ลุกขึ้นมา แบบทำหน้า เฮ้ยอย่างนี้ก่อนเออค้างไว้นะ มาแกะของเราก่อน
อ๋ออ๋อแกะมือเดียวไม่ได้โอเค
ใช่แกะของเราก่อนแสดงว่าตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ยินดีด้วยเธอได้หน้ากล่อง
หน้ากล่อง
เด่นเด่นเด่นอุ้ย
อุ้ยเขามาแยกแยกกันจริงด้วย
อุ้ยเขามาแยกกันจริงด้วย
เอ๊ะ texture มันแปลกจัง
อุ้ย ตัวหนึ่งมันมันเงาเงาอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบ
texture ไม้
ไม้ งั้นก็คือเหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นมันก็แบนแต่ว่า
ถ้าถ้าไอตัวแบนอ่ะอุ้ยมือที่สี่มา อันนี้แบนทั้งแถบไหม
มันเป็นเหลี่ยมหัว
จับจนถุงยับหมดเลย
แกะไปเลยไหมถ้าเธอโชคดีอยู่คนเดียวหรอ
เราโชคดีด้วยกันไงเพราะนี่คือคอลเลกชันแฝด
โอเคโอเคเราหยิบมาแค่พลาสติกไหมฮึบ
texture
ไม่มีอันไหนนอนตะแคงอย่างนี้ได้ไหม ตะแคงไม่ได้
แสดงว่าไอ้แบนนั่นคือแบนเนี่ยเหรอ
เธอถ้าเราวาดตามันจะกลายเป็นกบด้วยแหละ
ซอฟซอฟอย่าเพิ่งเบี่ยงประเด็น
มาและนี่ก็คือเจนเจนน้องสวนกุหลาบ
เขาชื่อนี้จริงเหรอท้องสวนกุหลาบ
นั่นน่ะสิน้องน่ารักไงน้องอะไรเป็นสวนกุหลาบ
โอเคที่เสื้อเขาเขียนว่าเจ้าอันกับหวานันแปลว่าอรุณสวัสดิ์กับราตรีสวัสดิ์ครับ
แปลว่า อ๋ออารุณสวัสดิ์กับราตรีสวัสดิ์
ชื่อตัวน้องจริงๆคือ Daily Ritual
ชอบอะแบบหนีบแค่นี้
ก็คือพิธีกรรมประจำวันใช่ไหม
แต่ว่าเราชอบคนหน้ากล่องมากเลยอะ
ใช่อ๋อเขาต้องยืนหันหลังกันดื้อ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 ใช่น่ารักชอบ
แกะมาทั้งหมดเธอชอบตัวไหนมากที่สุด
ชอบตัวนี้แหละคือเราชอบความแตกต่างแหละ
อ่า
พอมันแตกต่างข้ามกลางความเหมือนอ่ะไอ้เจ้าเนี่ยมันแตกต่างจริงๆ
อืม จริงแล้วก็เป็นตัวที่แบบถ้าอยากจะแยกจริงๆก็แยกได้ด้วยนะ
หรอ
ก็เราแค่ตัดโซ่ทิ้งไง
ซอเพิ่งสังเกตเห็นว่าคอปกเสื้อน้องไม่เหมือนกัน
คนหนึ่งมนคนหนึ่งแหลม
โอเคแล้วซอฟอะชอบตัวไหนมากที่สุด
แต่ แต่ถ้าเลือกเราก็ชอบคนนี้เหมือนกันนะเรารู้สึกว่าสีเขาน่ารักแล้วคนนี้เราก็ชอบนะ
สี
สีด้วยน่ารัก
ถ้าสมมุติว่าคอลเลกชันหน้าทุกตัวเป็นแฝดและสามารถยืนห่างกันได้แล้วมีแค่ตัวเดียวที่ยืนชิดกันเราก็จะบอกว่าเราชอบตัวที่ยืนชิดกัน
อืม อ๋อเป็นคนชอบของแปลก
ใช่
ชอบอะไรที่ไม่เหมือน
นี่ไงคนนี้เลยไม่เหมือนใครไง
ก็เลยเราแปลก
ซอฟไม่ได้ดูแปลก
แต่ซอฟดู
ดูแตกต่าง
อ๋อ
ท่ามกลางความเหมือนเนี่ย
จะ tie-in คอร์สเหรอหรืออะไร คือขึ้นใบโปรโมทเลยอะไรเงี้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
อย่าลืมนะคะ บัตรตัด art toy คอลเลกชันที่จะวางขายเนี่ย
<laughs> คอลเลกชันนี้ไม่ขาย
แต่คอลเลกชันใหม่ถัดไปฝากติดตามด้วยนะคะ จะเป็นคอลเลกชันที่เปิดมาครั้งแรกที่เปิดขายพร้อมกันทั่วทุกคนซื้อได้หมดเลย
อืมทั่วทุกสารทิศนะครับพลังพวกเราดูหมดนะเข้าใจ
หรือว่าการเป็นแฝดมันคือการถ่ายเท energy
เออ energy เธอมาอยู่ในตัวเรา
งั้นเธอก็ต้องดูมีพลังกว่านี้ดิ
แล้วเธอไม่คิดบ้างเหรอว่า energy เราก็ไปอยู่ในตัวเธอเหมือนกัน
ไม่
ไม่เหรอ สรุปเราเป็นแฝดกันจริงๆไหม
<laughs> ไม่จริง
แสดงว่าเราเป็นแฟน เธอจะพูดว่าไม่จริง
ใช่
<laughs> ยอมอย่าติดเคลิ้มดิ
เมื่อไหร่เราจะได้ตัว secret สักที อยากเห็นตัว secret เปิดลูกดีกว่าไหม
โอ้
ว้าว
ว้าวเออดูเป็นตัวหายากจริงๆแหละ
เพราะว่าทุกคนนั่งยืนแต่น้องนอนแล้ววันนี้เราก็ถึงเวลานอน
นอน นอนเพราะว่าต้องกลับบ้านที่บางบอนแต่ก่อนนอนต้องกินไก่ตอนแล้วก็ต้องซัดด้วยไก่บอน
ชอน
<laughs> แล้วถ้าใน Lord of the Ring ก็จะมีอารากร
ต้องไปสยามพารา
กร
ก่อนเออก่อนนอนก็ต้องสวดชินบัญ
ชอน
<laughs> เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียต้องไปที่ร้าน
อมร <laughs> เธอรู้จักอมรด้วยเหรอ
เอ้ารู้จักที่เดินบ่อยด้วย
แต่ถ้าอยากเรียนตีเทนนิสต้องไปเรียนกับพลาดอน
ดอน
<laughs> โอ๊ยเอาไม่ออก
เอามือที่สี่มาได้ไงตักเร็วๆก็น่าจะตักได้
เพราะว่ามือที่สี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ